พวกมึงบอกว่าทหารกัมพูชาไปบุกรุกประเทศไทยก่อน แล้วทำไมทหารไทยมาตายบนแผ่นดินของกูเยอะแยะจัง หืม ทำไม แล้วทหารกัมพูชาไม่มีคนตายสักคนเลยที่บนแผ่นดินของมึงอะ พวกมึงไม่คิดบ้างเหรอ พวกมึงต้องใช้สมองคิดนะคะ เพราะว่าทุกคนก็มีสมองเหมือนกัน แล้วรัฐบาลผู้หลักผู้ใหญ่ของมึงอะ มีปัญญาเอาศพทหารมาไหม เอามาไม่ได้ เข้าไปไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นแผ่นดินของกัมพูชา ที่เอามาได้ประมาณ 20 คน 30 คน 40 คนนะ เอามาได้แค่นั้นแหละ แต่ยังเหลืออยู่เป็นพันๆ คนนู่น ศพเน่าหมดแล้วนะ แค่ศพทหาร พวกมึงก็ไม่มีปัญญาเอามานะ พวกมึงเนี่ยไม่มีความรู้สึกบ้างเหรอ นะ ว่าชีวิตเขานะ ชีวิตหนึ่งคนนะ แต่พวกมึงไม่มีรู้สึกอะไรหรอก เพราะว่าคนที่ตายไม่ใช่ลูกหลานของมึงนี่ พวกมึงเอาเขามาเป็นเครื่องมือ แย่งอำนาจกัน แค่นั้นแหละ อยากได้เสียง อยากได้อำนาจ ก็เอาอะไรแก เอาเป็นยังไง เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น ไม่ใช่ลูกหลานของกูดิ กูไม่สนใช่ไหม แต่ประชาชนบางคนนะ คิดด้วย ฝากให้คิดด้วยนะ ว่าใครลูกหลานใคร ว่าใครลูกหลานใคร แต่ถ้าไม่เชื่อ เดี๋ยวกูส่งรูปให้ดูใต้คอมเมนต์เนี่ย ทหารไทยตายกี่คน อันนี้ขนาดถ่ายได้นะ ที่ถ่ายไม่ได้เยอะแยะนู่น ฝากด้วย ใช้สมองด้วยนะคะ
โอ้ยเนาะ สาวเขมรนี่ ฮู้ดีไปเบิดจ้า ยกเว้นเรื่องเจ้าของ อำนาจอะไรจ๊ะสาว อำนาจอะไร ใครอยากได้อำนาจ พูดผิดหรือเปล่า คืออำนาจคืออะไร โอ้ย เว้าผิดเว้าใหม่เนาะ บ่ยอมรับเด้บาดนี้ สาวเขมรนี่บ่ยอมรับว่าประเทศบ้านเมืองเพิ่นนี่ ตุยจักศพแล้ว บอกว่าประเทศไทยเนี่ย ตุยก็บ่มีความรู้สึก ประชาชนบ่มีความรู้สึก โอ้ย สาวเขมรจะไปตกข่าวมาแต่ไสนะ บ่มีความรู้สึกจั่งใด ประชาชนเนี่ย เสียชีวิตหนึ่งบ่ได้เด้อจ้า แม่นอีหลี ประชาชนเนี่ยมีค่าใด ทหารที่ว่าไปรบอยู่ชายแดนน่ะ คนไทยอะ เสียชีวิตมีค่า แต่ว่าประเทศเจ้าน่ะ เสียชีวิตบ่มีค่าเลย เขมรที่มาต่อสู้เนี่ยบ่มีค่าเลย แม้แต่จ้ำเกลือนี่ เอาไปถวายศพนี่ก็ยังบ่มีไผเฮ็ดเลยแม่นบ่ บ่มีนะ สาวเขมร กลับกันที่เจ้าเว้าเด้นี่ ไปตุยอีหยังเป็นพัน ฝั่งไหน ฝั่งเจ้าของบ่ เตือนฮุนเซนเด้อ บอกมาเอาศพ ตอนนี้สาวเขมรเนี่ยตามหาผัวอยู่ ประกาศตามหาผัว มีหลายคนที่ประกาศตามหาคนหาย ตกข่าวเลยเจ้านี่ แล้วที่สำคัญทหารไทยนี่เนาะ เขาได้เยียวยาทุกอย่างทุกสิ่งเนาะ ถึงมันสิบ่คุ้มค่าก็ตาม แต่รัฐบาลก็ชดเชยให้เหมาะสม ให้เกียรติทหารไทยที่สุดที่เสียสละชีพเพื่อบ้านเมือง เนี่ยคือทหารไทย สาว แล้วก็ได้เลื่อนขั้นด้วย สาว ได้เงินจากพระเจ้าอยู่หัวด้วยนะคะ อันนี้เนาะ หลาย หลายกว่าทหารกัมพูชาอีก นี่แหละ สาวเขมรไม่รู้อะไรเลย ประเทศไทยเนี่ยมีค่ามากนะ ทหารที่เสียสละเพื่อบ้านเพื่อเมืองเนี่ย แล้วขึ้นป้ายอะเนาะ โชว์เลย ที่ว่าป้ายโฆษณาทีวีอะไรอะ ในถนนใช่ไหม เวลาเราขับรถผ่านเนี่ย จะเห็นป้ายทหารที่ว่าเสียสละเพื่อชาติ เนี่ย ทหารไทยอะมีค่านะจ๊ะสาว ทหารเขมรน่ะบ่มีค่าเลย ทหารเขมรได้หยังเยียวยาแน่ ทหารเขมรได้หยังแน่ ถามแน่ ตุยกะ อ๋อ มีอยู่จ้ะพี่ๆ อีกา อีกานี่มารับเนาะ มารับเอาศพไปได้เนาะ นะ มีค่าแค่นั้น นะคะ บ่เบิ่งเนาะ บ่เบิ่งเจ้าของเลย เว้าแล้วก็สูนค่ะพี่ๆ อันนี้น่าจะเป็นน้องบักบอยอีกแล้วบัดนี้ น้องบักบอย 3 นะคะ นี่แหละ เว้าหยังบ่คิดเนาะ บ่ฮู้ บ่ฮู้ดีอะ มักออกมาเว้าแท้ๆ เขมรแต่ละคนที่แบบมาแซะคนไทยเนี่ยค่ะพี่ๆ ฮู้อยู่บ่ว่าเรื่องราวมันมาจั่งใด ก็บ่ฮู้ แล้วเรื่องที่ว่าบุกรุก บุกรุก บุกอะไรเนี่ยค่ะพี่ๆ ยังบ่จบอีก ยังสิเข้าข้างประเทศเจ้าของอีก มาหาไทยเนี่ย ประเทศไทยนี่ไปบุกรุกก่อน ยังบ่จบค่ะ นะ สาวเขมรนี่ก็ได้ออกมาเว้าเรื่องนี้แหละ มันเป็นหยัง เรื่องบุกรุกนี่ เขาฮู้ทั่วโลกแหละ ว่าเขมรน่ะมันปิ้นป้อนกะล่อนส่ำใด บุกรุกประเทศไทยก่อน ตอนนี้นะสาว ข้อยว่าให้สาวเนี่ยไปบริจาคพวกน้ำดื่มหรือว่าอิหยังต่างๆ เพราะว่าล่าสุดค่ะ ทหารที่ว่าของกัมพูชาค่ะพี่ๆ โด่งดังนะ ก็บ่มีอิหยังสิกินแล้วนะ บ่มีหยังสิกินแล้ว แม้แต่น้ำเปล่าจ้ะพี่ๆ เพราะว่าบ่มีไผบริจาคอิหยังมาส่งข้าวส่งน้ำ คือทหารไทยเด้ ทหารไทยเนี่ย กองทัพนี่ต้องเริ่มด้วยท้องเนาะ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง แล้วกองทัพเขมรล่ะ สาวกว่าสิมาเว้าเจาะจงไทยเนี่ย ไปหัดดูแลเขมรเจ้ามั้ง เพราะว่าฝั่งเขมรนี่ได้ประกาศออกมาอยู่ ได้มีคลิปออกมาอยู่ว่า ข้าวน้ำท่ำปลานี่ กินบ่อิ่ม ว่าจั่งซี้ซะ ปลากระป๋องก็สู้ไทยบ่ได้ นะ มาม่าปลากระป๋องนี่บ่แซ่บคือของไทย ยอมรับซะสาวเนาะ ทหารไทยนี่บ่อดตายจ้ะ คือจะมีแม่ครัวพ่อครัวนี่ส่งข้าวเลย และอีกอย่างหนึ่งอาหารสำเร็จรูปเนาะ ของคนไทยเนี่ยผลิตออกมาเนี่ย มีแต่สุดยอดอลังการฮีโร่แล้ว อยากกินเมื่อไหร่ก็แวะมาแกะกิน แถมอร่อยด้วย บ่บูดบ่เน่าบ่เสียจ้า เพราะว่าเขามีบอกว่าผลิตวันที่ใดวันที่ใด เลิศปะล่ะสาว นี่นะ บอกไว้เลยสินค้าไทยเนี่ย ประเทศกัมพูชานี่บ่อุดหนุนกะซ่างนะ ปีใหม่นี่เด้สิใกล้แล้วค่ะพี่ๆ คนลาวแห่เตรียมตัวฝากของกลับบ้านแล้วบัดนี้ นะ ล่าสุดญาติพี่น้องหนูค่ะพี่ๆ ก็ได้โทรมาว่า สิฝากของกลับบ้านบ่ เพราะว่าเฮาสิกลับแล้วเด้ ญาติก็บอกนะ แน่นอนเฮาก็ต้องซื้อกลับจ้าพี่ๆ เพราะว่าอาหารไทยนี่มันรอด ไม่ว่าจะเป็นกาแฟ มาม่า ปลากระป๋อง ขาดบ่ได้นี่ก็คือปลากระป๋องค่ะ ของไทยนี่มันแซ่บนะ นี่แหละใกล้ปีใหม่ค่ะพี่ๆ เนาะ คนลาวก็เตรียมซื้อของนี่ โอ้ย เตรียมไว้โลด บิ๊กซีหรือว่าอิหยัง ห้างสรรพสินค้าต่างๆ หลายๆ ที่เนี่ย ขายดิบขายดีเลย เทน้ำเทท่าเลยนะ ประเทศไทยเนี่ย นี่แหละค่ะ ต่อให้ไม่มีเขมร คนไทยเขาก็ไปรอด เป็นไงล่ะสาว เห็นประเทศไทยความพัฒนาไป บ่คบกัมพูชาเนี่ย ประเทศไทยพัฒนาเลยล่ะเนาะค่ะพี่ๆ โอเคค่ะพี่ๆ สำหรับคลิปนี้เว้าและสูนค่ะ ไปหากินหมากส้มก่อน ไปหากินหมากม่วงให้มันส่วงก่อนค่ะพี่ๆ ไปก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ